อยู่ดีๆนะครับก็มีดราม่าเดือดๆโผล่มานะครับในสังคมลิเวอร์พูล เพราะว่าอะไรครับเพราะว่าโมฮัมเหม็ด ซาล่าห์นะครับโพสต์หลังจากจบเกมแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดกับเชลซีออกมาแล้วก็รู้ข่าวว่าลิเวอร์พูลนะครับได้อันดับที่ 5 แน่นอนแล้วทำนองที่ว่าขอโทษนะครับไปยังแฟนบอลนะครับกับสิ่งที่เกิดขึ้นสิ่งที่ลิเวอร์พูลไม่สามารถไปสู่การแข่งขันยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกในฤดูกาลหน้าได้นะครับแล้วก็ทำให้เจ้าตัวเองก็มีความเสียใจนะครับแล้วก็ขอโทษผ่านไปถึงทำนองว่าขอโทษนะครับผ่านไปถึงแฟนบอลด้วยก็เลยทำให้มีดราม่าเล็กๆน้อยๆตามมาหลังจากนั้นนะครับเพราะหลายคนนะครับไปตีความทำนองว่าเฮ้ยยู อยากจะย้ายทีมหรือเปล่าทีมไม่ได้เล่นยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกแล้วอยากจะย้ายทีมหรือเปล่าตีความไปนู่นนี่นั่น เพื่อเป็นการไม่เสียเวลานะครับผู้สื่อข่าวเองนะครับเจอหน้าเจอร์เก้น คล็อปป์ไปถามเรื่องนี้ทันทีนะครับ เจอร์เก้น คล็อปป์เองได้ยิงคำถามนี้นะครับก็บอกทำนองที่ว่าตัวเองนะครับก็รู้อยู่นะครับว่าลูกทีมของตัวเองนะครับโพสต์เกี่ยวกับเรื่องเหล่านี้นะครับแต่เจ้าตัวเองก็ไม่ได้มองว่ามันจะต้องมีปัญหาถึงขนาดที่ว่าโมฮัมเหม็ด ซาล่าห์จะย้ายทีมหรือเปล่าทำนองนั้นเลยนะครับแต่ถ้าสมมุตินะครับเจอร์เก้น คล็อปป์ย้ำว่าถ้าสมมุติว่ามีลูกทีมเขาคนใดคนหนึ่งนะครับอยากจะย้ายทีมเพราะว่าทีมไม่สามารถไปเล่นยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกได้เนี่ยเขาจะรีบจัดการให้ทันทีเลยนะครับเพราะว่าอะไรเพราะว่าถ้าในฐานะนักฟุตบอลนะครับหรือคนที่ทำงานเกี่ยวกับฟุตบอลเนี่ยมีการตั้งเป้าว่าจะต้องเล่นเฉพาะยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกเท่านั้นมันก็ไม่ใช่หรือเปล่านะครับเปรียบเทียบกับตัวเขาเองอ่ะเจนเขาก็บอกว่าเขาเองเขาก็ไม่บอกว่าเขาจะต้องคุมทีมเฉพาะทีมที่เล่นยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกเท่านั้นไปเล่นยูโรป้าลีกเขาไม่ทำอย่างนั้นหรือเปล่ามันก็ไม่ใช่นะครับเพราะฉะนั้น สิ่งที่เกิดขึ้นมาทั้งหมดนะครับในเรื่องของโมฮัมเหม็ด ซาล่าห์โพสต์ก็น่าจะเป็นการแสดงความรับผิดชอบแต่ว่าเขาโพสต์ในลักษณะของการรู้สึกส่วนตัวเท่านั้นนะครับมันไม่ได้มีผลกระทบหรือก็ไม่น่าจะไปตีความเกี่ยวกับเรื่องการย้ายทีมเลยแม้แต่นิดเดียวนะครับเพราะฉะนั้นเพื่อเป็นการไม่ให้เสียเวลาเจอร์เก้น คล็อปป์ก็พยายามจะดับเทียนเรื่องนี้ออกมาทันทีนะครับสถานการณ์เท่าที่ดูนะครับโดยส่วนตัวโดยผมเองดูแล้วก็น่าจะเป็นการโพสต์แสดงความรู้สึกมากกว่านะครับอีกอย่างหนึ่งคือโมฮัมเหม็ด ซาล่าห์รักที่นี่มากนะครับรักสโมสรลิเวอร์พูลมากนะครับก็เอาตัวเองก็คงได้เห็นนะครับพิธีล่ำลาอำลาเพื่อนฝูงอะไรต่างๆนานาแล้วก็มีความผูกพันกับแฟนบอลมากนะครับไม่ว่าโมฮัมเหม็ด ซาล่าห์จะฟอร์มตกเล่นดีไม่ดีแค่ไหนแต่เราจะได้ยินเสียงเพลงของโมฮัมเหม็ด ซาล่าห์ดังมาตลอดนะครับในการเชียร์จากแฟนบอลเพราะฉะนั้นเรื่องเหล่านี้นะครับไม่น่าจะมีปัญหาอะไรนะครับสบายใจได้ใครที่กังวลว่าโมฮัมเหม็ด ซาล่าห์อาจจะย้ายทีมก็ น่าจะเปลี่ยนใจเกี่ยวกับเรื่องนี้ได้นะครับและที่สำคัญก็เอาใจช่วยในฤดูกาลหน้านะครับให้กลับมามีผลงานดีและกลับไปติด top four ให้ได้โดยเร็วอีกครั้งหนึ่งและที่สำคัญไหนๆก็ไปแล้วนะครับไหนๆก็ไปเล่นแล้วยูโรป้าลีกก็ไปเอาแชมป์กลับมาฝากแฟนบอลมันซะเลยก็เท่านั้นเองมันก็หมดเรื่องจริงไหมครับ